ภัยเงียบจากพืช 2 ชนิดนี้ที่มีผลต่อหอยเชอรี่สีทอง มีอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ เริ่มจากชนิดที่ 1 เลยที่มีผลมากที่สุด นั่นก็คือใบไชยาหรือคะน้าเม็กซิโกที่รู้จักกันดี ซึ่งเห็นหลายคนค่ะที่เด็ดสดๆจากต้นแล้วให้หอยเลย ไม่ได้ล้างก่อน หรือว่าไม่ได้ทำให้สุกก่อน ซึ่งสังเกตดูเนี่ยเวลาเด็ดเนี่ยมันจะมียางสีขาวๆไหลออกมาเยอะมาก นั่นแหละค่ะคือตัวการเลยที่มีผลต่อหอย โดยพืชชนิดนี้เนี่ยเวลาให้ไปน้ำจะเน่าเร็วมาก ไม่เกินคืนเดียวก็เน่าแล้ว ยิ่งถ้าใครให้สดๆ โดยที่ไม่ผ่านการล้างก่อนเนี่ยก็จะทำให้ยางเนี่ยไปกัดเปลือกทำให้เปลือกหอยเนี่ยผุได้ด้วย บางคนบอกว่าพืชชนิดนี้มันมีประโยชน์นะทำไมถึงหอยจะกินไม่ได้ กินได้ค่ะ แต่เราควรให้อย่างถูกวิธีเพื่อที่จะได้หอยสุขภาพดี อย่างน้อยเนี่ยเด็ดสดๆจากต้นน่ะก็ควรล้างให้สะอาดก่อนเพื่อให้ยางเขาออกหมด หรือใครจะนำไปต้มเพื่อให้สุกก่อนก็ได้ แล้วค่อยเอามาให้หอยก่อนที่จะเปลี่ยนน้ำ1วัน เพื่อไม่ให้น้ำเน่าสะสม ลองกลับไปสังเกตที่บ่อของตัวเองดูนะว่าเป็นเหมือนอย่างที่เราบอกหรือไม่ ไปต่อที่ชนิดที่ 2 เลย นั่นก็คือใบมะละกอ เป็นพืชคล้ายๆกับใบชายาเลย ก็คือมียางนั่นเอง ซึ่งยางเนี่ยมันมีผลมากๆนะคะ ทั้งน้ำแล้วก็ตัวหอยเอง ควรที่จะเตรียมหรือล้างให้ถูกวิธีก่อนที่จะนำไปให้หอยเป็นอาหารดีกว่า อย่างที่บอกเลยใช้วิธีเดียวกันกับใบชายาเลย ถ้าไม่ล้างหลายๆน้ำให้สะอาดก็นำไปต้มให้สุกก่อนให้ก็ได้ ถ้าจะให้ก็ให้ก่อนเปลี่ยนน้ำ1วันก็ได้ จะได้ไม่น้ำเน่าสะสม หรือถ้าหอยยังกินไม่หมดเนี่ยก็ควรที่จะรีบตักออกทันทีในวันถัดไปนะ คลิปนี้มาเตือนไว้สำหรับคนที่ยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมน้ำเน่าง่ายแถมเปลือกผุอีกด้วยจากการให้พืช2ชนิดนี้ ยางนั่นแหละค่ะคือตัวการเลย ถ้าอยากให้หอยได้สารอาหารที่ดีที่หลากหลาย ควรมีขั้นตอนการเตรียมอาหารที่ดีก่อนที่จะให้เขานะคะ จะได้ไม่เป็นภัยต่อหอยในภายหลังค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามฟาร์มเราด้วยนะคะ